ลูกจงพิจารณาดูว่า ลูกนั้นเป็นบุคคลผู้ที่ หลงอยู่ในความรู้สึกคือความมีกับไม่มีเสมอเหมือนกันอย่างนั้นหรือเปล่า เมื่อถึงสภาวธรรมแห่งความมีไม่มีเสมอเหมือนกันนั้น เราก็ควรที่จะดูให้ลึกดูให้ดีด้วยว่า เราไปติดอยู่ในสภาวะแห่งความรู้ตื่นแห่งความมีนั้นหรือเปล่า ควรถอดถอนความหลง แม้การถึงแล้วก็ตามก็ยังคงต้องอยู่เหนือความถึงแล้วนั้นด้วยเพียงแค่ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยว่างๆเบาๆ รู้ตื่นเข้าใจและมีอารมณ์สภาวะที่เหนือความ รู้ตื่นเข้าใจเหนือการมีไม่มีทั้งปวงนั้นไปด้วยนั่นคือสภาวะแห่งความละเอียดสูงสุดเพื่อเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลายได้สั่งสมและทำคุณงามความดี จากศีลธรรมสมาธิปัญญาจนถึงซึ่งการเห็นจิต เห็นจิตและฝึกฝนจิตจนเกิดความรู้ตื่น เมื่อเกิดความรู้ตื่นแล้วจงกลับไปพิจารณาดูให้ดี ว่าแท้ที่จริงแล้วลูกให้ลูกสามารถมีสติปัญญาที่จะสามารถ รับกระทบแก้ไขปัญหาสิ่งทดสอบจากกิเลสตัณหาทั้งหลายให้ได้เท่านั้น ลูกจะต้องไม่ติดอยู่ในฌาน จะต้องไม่ติดอยู่ในความว่าง คือการเห็นว่าทุกอย่างว่างทุกอย่างไม่มีว่างเข้าไปว่างเข้าไป จนไม่ถอดถอนกิเลสตัณหาอย่างแท้จริง จึงกดข่มเข้าไปสู่ความว่างความไม่มี จนไม่ถอดถอนกิเลส หลงไปสู่ความว่าง ว่างโดยไม่รู้เหตุรู้ผลไม่ถอดถอนกิเลสตัณหาจึงเข้าสู่นิพพานพรหมไปอย่างนั้นหรือเปล่า ลูกจงพิจารณาดูว่า ลูกนั้นเป็นบุคคลผู้ที่ หลงอยู่ในความรู้สึกคือความมีกับไม่มีเสมอเหมือนกันนั้น เราก็ควรที่จะดูให้ลึกดูให้ดีด้วยว่า เราไปติดอยู่ในสภาวะแห่งความรู้ตื่นแห่งความมีนั้นหรือเปล่า ควรถอดถอนความหลง แม้การถึงแล้วก็ตามก็ยังคงต้องอยู่เหนือความถึงแล้วนั้นด้วยเพียงแค่ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยว่างๆเบาๆรู้ตื่นเข้าใจและมีอารมณ์สภาวะที่เหนือความ รู้ตื่นเข้าใจเหนือการมีไม่มีทั้งปวงนั้นไปด้วย นั่นคือสภาวะแห่งความละเอียดสูงสุดเพื่อเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ฉะนั้นเมื่อลูกทั้งหลายได้สั่งสมและทำคุณงามความดี จากศีลธรรมสมาธิปัญญาจนถึงซึ่งการเห็นจิต เห็นจิตและฝึกฝนจิตจนเกิดความรู้ตื่น เมื่อเกิดความรู้ตื่นแล้วจงกลับไปพิจารณาดูให้ดี ว่าแท้ที่จริงแล้วลูกยังคงติดอยู่ในการหลงดีทั้งเจ็ดประการนี้หรือเปล่า ติดอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ติดอยู่ในบุญในคุณงามความดีที่ได้สร้างได้ทำติดหลงคิดว่าตนนั้นดีแล้วยึดถือความดีแล้วถูกต้องแล้ว ติดหลง ติดสุขติดสบายทั้งกายทั้งจิต หรือว่าลูกนั้น หลงดีจนอยากดีจนเกินไป จนมี ความยุ่มยิ้มจุกจิกการตึงเครียดตึงเกินไปในการทำความดีทั้งของตนและการกำหนดขอบเขตให้ผู้อื่นต้องเป็นเช่นนั้นทั้งของการอยากให้ผู้อื่นได้ดีอย่างนั้นหรือเปล่า หลงติดอยู่ในคุณวิเศษต่างๆคือการที่ทำในสิ่งที่ แตกต่างจากบุคคลทั่วไปเช่นการมีฤทธิ์มีเดชมีอิทธิฤทธิ์ การห่อเหินเดินอากาศการมีหูทิพตาทิพย์อย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าลูกนั้นหลงไปในฌาน หลงไปในความว่างหลงติดอยู่ในความมีไม่มีเสมอเหมือนกันจนไม่สลายขึ้นสู่สภาวะอันสูงสุด คือเหนือทุกสรรพสิ่งและอยู่เหนือคำว่าเหนือด้วย ให้จิตนั้นไม่มีสิ่งใดก่อเกี่ยวให้เป็นอะไรอีกต่อไป อย่างนั้นล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย